Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ @line golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะผมวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Amily นี่ครับ ตอนนี้ผมได้ชนกับเป็นสายแท้งเลยละกันนะครับ แล้วกันอะไรสายแท้งแน่นอนนะครับผมเป็นทาร่านะครับ ซึ่งงั้น1 item ที่สำคัญ เลย
Both hate and love are weapons in my arsenal.
ไอ้2 item สำคัญนะครับมูรามาสะแล้วก็ตัดเลือดนะครับซึ่งส่วนที่เหลือ เดี๋ยวผมจะบิวตามสถานการณ์เลยนะครับเพื่อนๆ rune ก็เอามาเป็นคลิ16ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เตะว่ะ แรงจริง วันกันหน่อยว่ะวันกันหน่อย วันกันหน่อย ลิโคริพัท กดก่อน กูเตะ อุ้ย รอดเฉย
Not even breaking a sweat.
กูมีกำหมัดอยู่อะ จริง ผมคิดว่าผมจะตายแล้วนะเหมือนเขาได้แบบตีผมไปทีเดียวแล้วก็ชนะเลย เตะสวนเลยอะ ฟื้บตัดมาวาร์ปเข้าเลน
My burden is my strength.
ป้าบได้44 บาท ว้าฮ่าฮ่าโดดติดอย่างงี้อันติพิฆาตอสูร ระเบิดกลางอากาศ เจ็บอีกแล้ว นี่เราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับใช้ skill 1เอา โอเคฮิวหลังป้อมก็แรงพอสมควรคราวนี้ไม่ต้องกลับแล้ว ก็ปึ๊บ ฮิวไปเรื่อยนะครับผมถ้าเพื่อนๆแพ้เลนให้อัพ
Live in the sun
skill 1นำแล้วกัน นะครับถ้าชนะเลนก็
or die in the shadows.
skill 2อันนี้เป็นแท้งแล้วไงคือมันสามารถ จริงๆอ่ะมันฆ่าทาร่าไม่ตายถ้าเขาไม่ห้าวนะครับ เขาจะเล่น safe ไปเลย
Family above all.
แล้วก็ออกเป็นเจาะเล็กแล้วก็ Curse of Death นะครับ เดี๋ยวเจาะเล็กตรงเนี้ยเราจะบิวไปเป็นมูรามาสะต่อนะครับผม ถ้าออกต้นเกมมันยังไม่มีผลสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยออกตัดเลือดมาดีกว่า เอาแค่นี้พอนะครับ กด ulti ปุ๊บเราออก
I don't know much, but I know how to kill.
เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ ดียังได้ เฮ้ยทำไมผมไปลาดเขาครั้งก่อนมัน44 บาท ครั้งนี้50 บาท เพิ่มเหรอ เพิ่งสังเกตเหมือนกันนี่ เพิ่มทุกตัวที่เกิดหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองตัวหน้าเนี่ยครับ
Both hate and love are weapons in my arsenal.
เพิ่มทีละ 6 บาท โอเค ช่วยเพื่อนเอา Dark Slayer ก่อนนะครับ ถามว่า rune tank เอ้ย rune คีแบบนี้สามารถบิวเป็นแทงได้ไหม ได้นะครับ
They won't know what hit them.
เดี๋ยวผมขอลองดูสถานการณ์ก่อนนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่าควรออกยังไง เพราะตอนนี้ต้องรอหยาน late game อยู่เหมือนกันนะครับ หยานก็รีบฟาร์มเลย ตอนนี้เงินเขาก็เยอะอยู่นะครับ ไม่มีอะไรมาก ยืนกับทาร่านะครับ แค่รับเลนก็พอ อย่าแพ้เลนนะครับ ไม่ใช่อย่าตาย รับเลนเฉยๆเลย แล้วก็หาแบบเวทคลิปอย่างนี้บ้างนะครับ โอ้โหเขาได้ว่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยตัดป่าไปได้หลุมหนึ่ง <laughs> อัตติหมด เฮ้ย วู้ เพื่อนๆเห็นเลยป่ะน่ะ เวล7ติดขี1,400มันถ้ามองไม่ผิดนะ ชื่อผมตกใจอยู่ ตายเฉยเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
ตกใจจริง ตกใจจริง ตอนแรกคิดว่าเอาไม่ลงด้วยนะครับ แล้วก็กระโดดเข้าป้อมหนีไป ไม่ติดขี1,400 บ้าบอ
Family above all.
ทาร่าเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ ผมจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากแพ้เลนจนมากเกินไปอะไรเงี้ย เจอพวกตัวกายภาพอย่างที่ผมบอกแทบจะทุกคลิปนะครับ ให้ออกรองเท้าเกาะมา เจอกับ Amily เนี่ย สมมติว่าผมเล่นทาร่านะ เจอกับเอมิ ลี่เนี่ย
I don't know much,
มันไม่ค่อย มีซีซีเยอะขนาดนั้นนะครับ
but I know how to kill.
ก็ออกได้ แต่อันนี้ทาร่าก็ออกเป็นรองเท้ากันซีซีเลย มันก็จะบางๆหน่อย แต่เมื่อกี้ผมก็แบบ เฮ้ย ติดคี1,400อ่ะ ไม่แรงจริง ออกรองเท้าเกาะน่าจะเบากว่านี้นะครับ
My burden is my strength.
ผมก็จะแนะนำทั้งฝั่งตรงข้ามฝั่งผมด้วยในแนวการออกของนะ เผื่อเพื่อนๆแบบ เล่นทาร่าแล้วเจอเอมิลี่เหมือนกันนะครับ แต่ต้องดูโดยรวมด้วยนะว่า เราจะออกดีไหม อย่างเช่นดูฝั่งตรงข้ามตรงกลางนี้ครับ เขามี
Always
Let It Go มันชื่ออะไรวะ
in the shadows.
เนี่ย Let It Go Let It Go <laughs> กลางเกมก็ต้องออกเป็นรองเท้ากันซีซีอ่ะถูกแล้วนะครับ แต่ต้นเกมไม่แพ้เลนมากจนเกินไปก็รองเท้าเกาะ Lady go Lady หลบซ้ายก่อนหลบขวา flicker หลบอันนี้ซ้ายจริง แรงงัดหน้าเขาอีก มาเพื่อนยัง อีกลงมาจากเลนบนน่ะ ต่างจังหวัดจะถึงฮอกวอตส์อยู่แล้ว
Family above all.
<laughs> ต่างจังหวัดจนถึงฮอกวอตส์ เพื่อนกว่าจะเข้า สู่โหมดคลั่ง เตะสวนนะโหมดคลั่ง หายคลั่งเลย หิวเลือดไปธรรมดานะครับ มูราดเก็บ stack ด้านซ้ายบนแสดงว่าเขาน่าจะไปฟาร์มแดงต่อล่างน่าจะสบายนะครับมูราดไม่อยู่งั้น <laughs> หยอกหยอกมุกอะไรของกูวะเนี่ย มุกติดคอเฉย
I don't know much.
มอทอส I need healing เอ้ยไม่ใช่ I need help
Feel my
ตอด สวยครับสวยครับสวยครับ แค่นี้เขาตายแล้ว ผมต้องให้หยานฝากบนว่ะเดี๋ยวหยานฟาร์มไปก่อน เขาเป็นตัว late game ให้หยานเขาฟาร์มไปก่อนทิ้งเลนผมไปเลย หมายถึงแบบทิ้ง wave นะให้เขาสัก wave หนึ่งแล้วเขาช่วยกันป้อมช่วงต้นเกมนะครับเดี๋ยว late game เดี๋ยวเขาจะเป็นคนแบกผมเอง โอเคครับผมบิวมาเป็นมุรามาสะเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ผมบอก ออกเจาะเล็กไว้ก่อนนะครับไม่ต้องออกเต็มอันนี้ก็บิวมาเป็นมุรามาสะต่อเลยแล้วอย่างนี้เพื่อนๆอยากจะออกอะไรต่อล่ะ นั่นสิผมอยากคิดไม่ออก <laughs> ขอคิดก่อนได้ป่ะขอคิดก่อนได้ป่ะล่ะ ถามว่า damage ก็อยากออกเว้ยแต่ว่าตอนนี้ต้องยืนชนให้ด้วย เนี่ย
Both hate and love are weapons in my arsenal.
ไกอา standard ก็ไม่แย่นะสำหรับเอมิลี่ What your eye What your eye มอทอสใบอย่างสวย
ของเราถูกโจมตี
น่าจะใบแหละไม่งั้นเขาไม่ยืนแบบ2ตัวชิดติดขนาดนั้นนะครับแล้วก็ผมก็เสิร์ฟด้วย ulti แล้วก็ลูกเตะ พาหมาเข้าไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลาคลิปอ๋อ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> ลาคลิปไม่ได้
My burden is my strength.
ulti เพื่อนๆรู้กันหรือยังนะครับอธิบายสั้นๆเอาแบบสั้นๆเลยนะ ulti เวลาที่เขากดจะอึดขึ้นนะครับผม แล้วก็ damage ฝั่งตรงข้ามจะเบาลงมันก็เลยอึดขึ้นนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ
Family.
แล้วก็ ไกอาปะผมอยากลอง damage เวตานี้มันไม่ได้แบบ รุนแรงซะขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่ามันก็แรงอยู่มันก็แรงอยู่แหละ แต่ ถ้าเทียบพวกทูเลนหรือว่าซาต้าอะไรเงี้ย ผมว่าไกอาน่าจะดีนะครับตานี้ แบบว่า regen เลือดได้ด้วยนะครับ มันก็เหมาะกับพวก fighter สายแท้งเลย อยู่ทับเบอร์ดาว2,500 2,500แล้วมุรัดล่วงเข้าไป รองเท้าเกาะแกทำให้ฉันดูแย่ ต่อมา เมลออฟเพนผมไปดูการแข่งมานะครับเพื่อนๆ เหมือนกับไม่รู้ว่ะ Shield of the Lost ดูเหมือน drop ไปเลยอ่ะ ผมดู ชั่วโมงเต็มเลยนะหนึ่งคลิปเต็มๆเลยนะ
My burden is my strength.
ครับดูถ่ายทอดสดเนี่ย ก็สังเกตว่าบางชิ้นเนี่ยเขาขึ้นชิ้นแรกไปเลย แล้วก็ออกล็อกชิ้นตาม ล็อก shield ตามด้วยซ้ำนะครับ
ต้องการกำลังเสริม
พวกสายแทงนี่เหมาะมาก พวก carry ยิง DPS อะไรเงี้ย เหมาะเจาะจัด นี่แค่รับเลนก็พอนะครับ ไม่ต้องถลำหน้าไปเยอะ มันจะเจ็บเอา โดนดัก เพื่อนเพื่อน รองเท้าเกาะมันทำให้ฉันดูแย่อีกแล้ว มันดู slow ไปหมดเลย ตันให้ เรซิโกเรซิโก ลุยเพื่อน อย่าไปวอยนี่ อย่าไปวอย อย่าไป worry วอยคืออะไรวะ worry เอาให้มันกลับมาให้ได้เพื่อนเอาให้มันกลับมาให้ได้ ว้าย ว้ายมันบวกสุดด้วยมุลาด มีกลางกับล่างให้ทำนะครับ ขอเคลียร์กลางแป๊บ ก็เอาฮิวไปด้วย จริงๆมีปัญหาแค่อย่างเดียวเลยนะครับสำหรับเอมิลี่ก็จะเป็น buff ฟ้า ผมขอเอากลางกับเพื่อนก่อน เตะเสิร์ฟ stun ตันถึงจะต้องกลับ ขอละกันนะจ๊ะ อ๋อกลับดีกว่า เขาเกิดกันมาแล้วนะครับ ล่างคลิกซี่ โอเคผมเขี่ยกลาง เขี่ยกลาง <laughs> เขี่ยกลางแทนคลิกซี่นะครับ รอไฮเตะอีกสักที ผมก็จะฮิวเลือดไปด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ยไฮเตะเลี้ยว ผมเคลียร์เลยแล้วกัน
They won't know what hit them.
อย่าเพิ่ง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 สุดอย่าเพิ่งสุดหลังมา หลังมาเยอะด้วย เมียวเพนพี่มาแล้วจ้า เมียวเพนพี่มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ชิปฮะ ชิปหายเลย ผมว่าผมเปลี่ยนรองเท้าเกาะดีกว่าจริงไม่ไหวว่ะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีแล้วมันนานเกินไปแล้วโดนแช่โดนดึง
Paran Ivalbanen.
ที่ผมพูดไปอย่างว่า โรนคีก็สามารถออกเป็นแทงได้เหมือนกันน่าจะพูดไปแล้วนะครับ น่าพูดไปแล้ว มันก็ได้ทั้งแบบเป็นสายผสมไง อ้าว โอ้มูลาดบินอะไรขนาดนั้นอะ ตืดให้ ลุยเพื่อนจังหวะนี้เป็นจังหวะ win ของเราลุยเพื่อนมันใส่ผมหมดใส่ผมหมดจริง อ่าฮะ นายเหลือ carry สักตัวเดียว ยอมแพ้ซะดีๆไวเลตตัวนี้ จื๊บโอ้โหอย่างที่กูฟรีรำทั้งหนึ่งพีเพื่อนรำทั้งหนึ่งพีกูถ่ายทอดสด รำเลย รำแบบสุด โอเครำป้อมก็ได้ รำป้อมก็ได้ <laughs> โอ้ยน่าจะชนะชนะแล้วนะครับ 11 วิ คลิปเท่านี้ไม่ทัน หาทุกเกม โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Amily Offlane นะครับผมก็จะมีออก เวลาดูช่องผมผมก็จะออกของตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ออกแบบ pattern เดียวตลอดแล้วก็เวลาที่มี meta item อะไรอะไรอย่างเงี้ยมาแนะนำเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำให้เรื่อยๆ อัปเดตให้ตลอดนะครับผมสำหรับ Offlane ก็ถ้าใครชอบวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ